สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันกับช่องเชอรี่ลิ้นจี่พาเพลิน วันนี้เรามาดูบ้านลมแมวมารีกันค่ะของสวนโชคชัย ตัวใหม่ล่าสุดของสวรรค์โชคชัย มาดูน้องแมวมารีกันค่ะ สวยน่ารักมากเลย มาเล่นบ้านบอลของสวนโชคชัยกันค่ะ น่าเล่นมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแรกก่อนใครเลยค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ